ทำไมวะ
เหมือนเดิม
ฮะอะไรนะ
เหมือนเดิมกดไลค์ด้วย
จะรู้ไหมเนี่ย
ก็เหมือนเดิมกดไลค์ด้วยแล้วมึงทำอะไรอยู่
ก็เหมือนเดิม
กดไลค์ด้วย
แต่
เอ้ยไม่เหลืออีกอันนึง2 3 4
8 7
8 7
มีอะไรวะมันมีอะไรวะมันมีอะไร
8 7 4 9ไม่รู้
มันมีอะไรวะ
อย่าตื่นตระหนกดิมัน คิด
เฮ้ย
พี่เมื่อกี้พี่เห็นของผมใช่ปะ
ใช่
อะไรเลย
อะไรวะทำไมคนอัดมองไม่เห็นทำไมคนไม่อัดมองเห็น
หมอสัมผัสได้อะ
เนี่ย รหัสอะไรนะรหัสอะไรนะ
หมอไปเร็ว8749
8749หมอนำเลย
หมอเร็วหมอ
ทำไมต้องเป็นกูวะลูกติด
เขาก็หมอคือผู้ที่แบบว่าผ่าน
ใจกล้า
มาแล้ว
8749
โอ้ย เสียงอะไรวะ
หมอแป๊ะหมอแป๊ะนำ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
หมอแป๊ะนำเดี๋ยวเป็นคนแก้พัซโซให้ หมออย่าชิดกำแพงดิหมอ <laughs> ชิดมุมตลอดเลยอะหมอ
อุ้ย
อู้โอ้หมอกลัวที่ไหนอะไม่มีอะไรหรอก
หมอน่าจะทางนี้นะหมอ
เออน่าจะทางนี้นะหมอ
มีทางนี้ที่ไม่ได้ไปอะหมอ
หมอระวัง
หมอคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ
หมอเร็วหมอปลุกเสกมาแล้วอ่ะ
โอ้
เฮ้ยทำไมเหมือนห้องแบบว่าห้องเมื่อกี้เลยแต่ว่า
อำลาแล้วเตียงนอน อำลาแล้วเตียงนอน
อำลาแล้วเตียงนอน โอ้ยโอ้โห
หมอเก็บทรงไม่อยู่อ่ะหมอ
โอเค8749
หมอแค่ซ้อมเฉยๆ ซ้อมกลัวไว้ก่อนไง
นี่รู้สึกมันวนอะรู้สึกว่ามันวนอะไร
2 3 4 5 6
ซ้อมไงเมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้หมอซ้อมไง
โอ้ยเหี้ย
เร็วหมอ
3 2 1
น้ำตกเจ็ดสาวน้อย น้ำตกศักดิ์สิทธิ์
โอ้หมอ หมอไปดูตรงนู้น
ชำระสารพิษ
ทุกคนไปอยู่ใต้น้ำตกเว้ยมันจะมองได้ไกลมาก
เหรอ
จริงดิ
ใช่ มันจะเป็นบั๊กเกมเลย
เอ้ยจริงว่ะจริงว่ะ
มึงไม่นำกันบ้างวะไอ้ลูกเหี้ยเดี๋ยวเขกแค่สัตว์
เอาหมอ
มาหมอเดี๋ยวหมอนำเอง
อุ้ย
เนี่ยหมอ
คราวนี้เข้าสู่โลก open world ว่ะวิญญาณ อะไรอ่ะได้เสนอกับ ไอ้มีดเพื่อที่จะต่อเส้นทางของคุณ ไฟ 50%
ของข้างหน้านู้นปะข้างหน้านู้น อะไรมันขยับขาวๆ
อุ้ย
มองตามกูไปเอิร์ธ
ฮะ
เฮ้ยมันหยุดแล้วอะ
แบงค์
คิดว่าน่าจะมี วิ่งมาราธอน
ชิบหายแล้ว
ไปทางไหนก็ดีอะ
ว่าตรงไป
ทุกคนก็คือมาแบบจุกปุ๊กกันตรงเนี้ยก็คือถ้าตายก็คือตายหมดเลยนะเนี่ยจริง
จริง
ๆแล้วเราต้องหาทางลง
เราไม่ได้โหมด hardcore แล้วเราตายเรื่อย
ก็จริงแต่ว่า ถ้าจะให้จำก็คงจะน่าเบื่อกัน
ต้องมองกันรอบๆแล้วอะตอนเนี้ย
คงแบบ สวัสด
เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นไอ้ก้อนขาวๆอะไรเมื่อกี้มัน
ีอะไรเงี้ย
ๆมองให้รอบพอ
เฮ้ยนั่นไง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 ดำดำ
โอ้ยแบงค์แบงค์แบงค์
นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยแบงค์มา
แบงค์
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยรู้สึกมันไม่ใกล้ซากุระเปล่าวะ
เออใช่มันไม่แก้ซากุระ
ใช่ไม่ใช่มั้ง
ใช่มันไม่แก้ซากุระ
อ่า
หรือเปล่าวะ
มันน่ากลัว
มันเป็นใคร มันเป็นใคร
ต้นสะเดา
มันเป็นนักศึกษานักล่าปริญญา
มันคือต้น มันคือต้นสะเดาเว้ย
นักล่าปริญญา
มันอยู่
อู้อู้
ไอ้ก้าวขึ้นไปเป็นใหญ่
มันใกล้ซากุระปะ
เออ
กูแตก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 
ตาย
จบแล้วหมอปลาโดนเล่นแล้วเหี้ย
เออ
เดี๋ยวนะ นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวแล้วนี่หว่าเหี้ย
หมอหัว
มา
ทำไมวะ
แตกเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยหมอ
ทำไมวะ
ทุกคน
ละหมอ
ทุกคนทุกคนทุกคนตามผมมาตามผมมาไอ้เหี้ย
ทำไมวะ ทำไมวะ
ไอ้หมอปลาโดนรับน้องไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปลาไอ้เหี้ยสกีปลา
ไอ้หมอแป๊ะหมอแป๊ะไอ้เหี้ยหมอแป๊ะโดนรับน้องไอ้เหี้ย
บอกแปดรับน้อง
ใส่เลย
มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น
ไหนไหนไหนเห็นเนาะ
ใช่ผมเห็น
ทำไมมันเห็นวะ ทำไมกูมองไม่เห็นอะไรเลยวะ
สายตาอินซีไม่รู้ว่ากูเป็นคนประเภทที่แบบเวลากูเห็นอะไรขยับอะมันจะเห็นเองเลย
เฮ้ย
อุ้ย
ใช่กูเป็น
เจ๋ว
สุดว่ะ
เฮ้ยมันมาทีมันก็เอาจอบ
ถอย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 
ทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยวะ
เดี๋ยวนะ
กูกลัวไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่า นี่ทุกคนทุกคนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการทดลองว่าถ้าเราไปใกล้ซากุระเออมันจะหลอกเราปะ
อ่ะไหนลอง
มันน่าจะอ้อมอะ
สู้
ไม่รู้ดิ
ลูกศิษย์ <laughs> ลูกศิษย์หมอ หมอมาให้กำลังใจลูกศิษย์หน่อยเร็ว
เออหมอให้กำลังใจลูกศิษย์โอเพียงโอเพียงโอเพียงให้กำลังใจลูกศิษย์
ฮะ หมอ
แป๊บนะแต่เราไม่รู้เว้ยว่าเราต้องไปตรงไหนอะนั่นแหละคำถาม
หรือว่าจะต้องไปแบบข้างหน้าเลยอะข้างหน้าสุดเลยอะอาจจะมีแบบประตูหรืออะไรสักอย่างเอ้ยหาประตูรอบๆหรือเปล่า
ตามไปเลยตามต้นซากุระไปก่อน ตรงนู้นมีโคมไฟหลังแบบโคตรไกลเลยอะปะ
ปะ
ไปไปไป
ลองเลาะข้างๆดูไหมมันอาจจะ
ไปทุกคนทุกคนทุกคน
อ๋อ
อะไรวะ
อะไร
เจอเออไม่ใช่อะไรนึกว่าเห็นเป็นเหมือนเห็นตรงเนี้ยเป็นเงาแค่เป็นแสงสะท้อน
บรา
น่าจะอ้อมอะถ้าอ้อมก็อ้อมไม่สุดเลยเนี่ย
ผมมีอะไรจะบอก
มองเนี้ย
เฮ้ยเจอละเจอละเจอเหมือนโพรงอะไรสักอย่างอะ
เฮ้ยเจอจริงเจอจริง
เออว่ะ
เอ๊ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มันคืออะไรวะ มันคือเหมือนป้ายอะไรสักอย่าง
เอ้ยทางขึ้นทางขึ้นน่าจะใช่แล้วแหละ
ใช่แล้ว
เอ้ยถ้าเกิดเราไปตรงนู้นไปผิดทางนี่ก็คือแบบว่าโอ้
โอ้ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ตรงนี้มันไม่ถึง
โอ้โอ้
เอ้ยนี่มัน
เฮ้ย
เราต้องเปิดเหรอ
เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นซีล แมวน้ำเหรอหรือว่าเกตประตูเราอาจจะต้องเปิดต้องการเปิดแล้วเราต้องเอาอะไรมาเปิดมันนั่นแหละคือคำถาม
แฉลง <laughs> เอ้ยไม่ได้ดิ ตายแล้ว
แฉลงหายไปแล้ว
ไม่ใช่
เนี่ยต้องหาอะไรบางอย่าง
เฮ้ยแต่มันมีข้อความอยู่ตรงนี้นะ
ไปดิเอิร์ธ
ไหนสิ
สี่ เฮ้ยแต่นั้นมันเรียงกันใช่ปะหนึ่งสองสามสี่
โอ้ยมัน
เอ้ย
ใช่มันเป็นเรื่องต่อกัน
ยังเปรี้ยว มันหาเราอยู่อ่ะ
ซาม่า
เดี๋ยวนะรู้สึกว่าถ้าเรารัดขอบมันจะไม่ไล่นะ
เหรอ
รู้สึกแค่นั้น
แปลไม่ออกแฮะคือจับใจความคือมันไม่มีกุญแจสำคัญเลยคือมันไม่ได้บอกถึงกุญแจหรือว่าอะไรสักอย่างมันบอกแค่ชื่อตัวละครที่มันโผล่มา
เออช่างมันช่าง
หรือว่าเรามันอาจจะเป็นแค่การเล่าเรื่องแต่ว่า
ทุกคนจำได้ปะ
แท้จริงแล้วมัน
มันอยู่หลังมันอยู่หลังมึงมันอยู่หลังมึงถอยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เออเออเออ
แต่ความจริงแล้วมันเห็นกันจริงดิ
อ๋อไม่
วิ่งโลดอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เห็นเมื่อกี้เห็น
ทุกคนจำ logic ของเกมนี้ได้ใช่ไหมผีจะอยู่ใกล้
แม่งวิ่งอยู่นู่นน่ะ ฮะ
อ่ะ
กุญแจ
ใช่
แสดงว่าตรงนู้นแต่มันวิ่งเร็วมากเลยอะดูมันดิ
ตรงกลาง
ใช่เร็วมาก
แล้วก็กลับเอ้ยมันแสดงว่ามันแค่นี้แล้วก็กลับดิ
ใช่ เราตามสอง
แบบว่ามันวิ่ง auto ของมันแต่ว่าถ้าเกิดแบบ
ใช่มันล็อกเอาไว้ด้วย
มาเรื่อยๆอ่ะมันก็จะแบบถ้าเกิดเราใกล้มันก็จะไปหาแค่นั้นเอง นั้นแสดงว่าเดินล้อแหละดีที่สุดแล้วแล้วมาขึ้นอะไรตรงนี้นะคะ
เฮ้ย หมอปลาหมอปลาทำงานหน่อยหมอปลา
หมอปลาขึ้นไม่ได้นะตอนเนี้ย
<laughs> คือเอาผมกระดาษ
เอ้ยขึ้นได้แล้ว
ขึ้นได้แล้ว
เราเลาะไปไหมอ่ะอันนี้มันวนหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่
อะไรวะ
ทางต่อ
วนไอ้สัตว์
ทางวน
วนเหรอ
มันลอง
วน
มันวนไง
เออว่ะเป็นเหมือนอาคารอาคารหนึ่งเลยนี่หว่า
เออ เฮ้ยเราลองเลาะแบบไปฝั่งนู้นไหม
ไม่ลองก็ได้ ไม่ต้องขึ้นหินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออ
เจะทาง
ดูล็อก
ทางอะไรอะ
เดิมเลยแหละ
เฮ้ยมันมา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 
ทางเดิม ขึ้นก่อนไหม
ไม่มาไม่มาไม่มา
มันมาด้านหลังมึงอะ
ไม่ไล่ กูเห็นอยู่สัตว์ไม่ไล่
เหรอ
เออ
มันเดินแค่ตรงกลางเหรอ
Are you sure for that
เอางี้เราเลาะ ไป
หมอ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 
หมอปลา
เลาะริมเร็วหมอเร็วหมอหมอต้องนำทัพนะหมอหมอต้องไล่คาถาปลอดภัยให้พวกเรา
หมอหมอ เออได้ว่า
หมอยังปีนเขาอยู่เลยสัตว์
นะหมอ
<laughs>
เอ้ยเร็วมาเร็ว
หมอกำลังออกทริปอยู่เลย
ไปเลยหมอแป๊ะผมเชื่อในตัวท่านหมอแป๊ะ
เออหมอแปะ
แน่นอนอย่าลืมคาถาที่สวดไปนะ
เนี่ย
เฮ้ยทุกคนทุกคนอย่าวิ่งเชื่อผม
เซฟ
เอออย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เซฟ
โอ้หลอนหมอปลาแดงแป้นเลย
<laughs>
<laughs> วิ่งไม่ออก
เออ นี่เดี๋ยวนะเท่าที่จำได้คือมันวิ่งมาถึงสุดตรงนี้เลยนะเมื่อกี้ที่เห็นนะ
เดี๋ยววะ
เอาจริงดิ
จริง
เอ้ยข้างมันอยู่ข้างหน้าปะ
เอ้ยข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
ไอ้ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยเหมือนศาลเจ้าเลย ไปดิ เอ้ยน่าอาจจะเป็นกุญแจก็ได้เนี่ย
เดจาวู
เอ้ย ที่ศาลเจ้าวิ่งยังไวเลย
ศาลาพักใจหรือเปล่าศาลาพักใจ
<coughs> รู้สึกว่าต้องเอาอะไรมาแลกไอเทมตรงนี้
ทำไมน้ำมันท่วมอย่างงี้วะเนี่ย
ไม่รู้โอ้
เอ้ยโอ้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 กอดโอ้กอดตุบตับตุบตับเลยหมออือ
โอ้ โอ้
โอ
โอ้
้
อยู่ข้างหลังกูด้วยไอ้สัตว์
เอ้ยเราอ้อมอีกทีดิ
อ้อมน้อยอ้อมน้อยแต่อ้อมนะ
เฮ้ยหรือว่านี่คือมันต้องเอา
อ่า
item ที่เราได้มาวางไว้ตรงนี้แล้วไอ้ตรงนู้นมันจะเปิด
เฮ้ยเอาแฉลงแลก
เอ้ยมันจะต้อง
ไม่ใจละ
ไม่มันจะต้องเป็นแบบของบูชาเอ้ยข้างหน้าไฟ
<laughs>
เห็นละ
ไม่มีอะไรหรอก
เอา
ไม่มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ซ้ายมือ
เอ๊ะแล้วคำถามคือ
ตอนนี้มันวิ่ง มันกำลังวิ่งไปทางขวามือ
ต้องเอาของบูชา
กุญแจอะมันไม่น่าจะอยู่ไกลขนาดนี้หรอกนะ
กูว่าอย่างนั้นนะ
หรือ
เอ้ย
อาจจะเป็นไปได้
ไม่ใช่ บ๊ายบายเลย
แต่เราเพิ่งกำลังปลดล็อกเนื้อเรื่อง เราต้องหาของไปแลกแล้วพอเราแลกได้ปุ๊บเราก็ต้องวิ่งไปเปิดประตูใช่
อืม
ว่ามันเอาต้นไม้มาทำอะไร ไอเชียนี้วิ่งเข้าต้นไม้ได้เปล่าวะน่าจะได้
เอ้ยข้างหน้า
บ้าน
เอ้ยหาของไปบูชาเร็ว
น่าจะ
รีบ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 
ไม่ใช่เข้าไปแบบพลืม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 
กล้าใครจะเข้าก่อน
หมอเร็ว
<laughs> ทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่
ทางนี้ทางนี้เนี่ยเอ้ย เฮ้ยของเต็มเลยอะข้างในอะไปดิ
โอ้โอ้ หมอชอบหมอชอบ
หมอ
หมอชอบด้วย
เอ้ยผีเสื้อเอาผีเสื้อไปเหรอ
มันเหมือนเป็น
บ่า
ทำอะไรได้วะ
เอ้ยเฮ้ยเชื่
เฮ้ยมันเรียงกันดิ
อมต่อ ผีเสื้อแห่งความหวังไง
เอ๊ได้แล้ว
เอ้ย
เป็นประตูเปิดแล้ววะ
นี่ไง
มีด
อ๋อไม่
ดาบอ๋อที่อ่านเมื่อกี้ไง
ดาบไป
แลกกับดาบอะ
อะไรคือรีเท
บูชาเห รอ
offer blade อะ
หรือจะไปฟันกับผีอะ
เอาวะ ทุกคน
ไป
เดี๋ยวมันเจอ
หยอก
ดาบไม้ดาบไม้
ส้มตำสมุนไพร
เฮ้ย
อ้าว
ไม้
แล้วก็เอาไปถวายปะ
ดาบไม้ลงอายันไง
ไปถวาย
ไอ้ทุกคนกลับที่เดิมไปเอาไปถวาย
โอ้ผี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 
เอ้ยเอ้ยโอ้
เออ
ผีผี
โอ้โอ้โอ้อู้อู้อู้หมอหมอหมอกลับเลยหมอ
มีอะไร
ไอ้เหี้ยหมอกลัวสุดแล้วไอ้เหี้ย
หมอ
เอ้ย
ไม่ได้หันหลังไง
โอ้ดำดำดำเลยอะไปละ
ดำขมึนเลย
อืม
แต่เล็กขมึน คราวนี้เป็นพี่ว่ะ
อันนี้ก็มึนนะ
เหมือนรู้สึกจะเป็นพี่
เดินเดินเถอะขอร้องเดินเถอะ
เออเดินเดินอย่าวิ่งดิ
เดินได้
อย่าวิ่งหวะอย่าวิ่งหวะ
โอ้
ฟังหมอดิฟังหมอดิ
โอ้ โอ้เฮ้ยเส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 
ถอยกัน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 เราชิดชิดมุมกันชิดมุมกัน
เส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 
เออ
ทางมุม
เออ เออ ทำไมมีแต่หินมาทางกูเนี่ย
เฮ้ยด้านหน้านี่ไง เราจะถึงความจริงแล้ว
เฮ้ย
เหลือกระตายคนนึงอะ
มา
ไม่มีตัวอะไรอยู่แถวนี้ใช่ปะดูดีๆนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
Are you sure for that?
เวงเวงเวง
ยับ
พี่ไปเลย
โอ้โหตกใจ
โอ้โห อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิดผมเดาอะ
น่าจะใช่
หรอ
น่าจะใช่
อ๋อ
ไอตรง
วิ่งมาขอบเร็ว
นี่ไงเนี่ย เอาไปใส่ได้
มันคืออะไรอ่ะ
ปั๊บ ไหนลองขอดูหน่อยแบงค์ถืออะไรวะ
ฮะ
มันคืออะไรวะที่มึงเก็บมา
item เฮียอะไรอะ
ที่มึงเก็บมามันคืออะไรวะ
หยิบอะไร
มันไม่ได้
ใน
ไม่ใช่
มีให้หยิบไม่ใช่หรอ
อ้าวไม่มีเลยเหรอ
ไอ้ดาบไม่ใช่เหรอ
แค่เอาไปใส่เฉย
อ๋อ
ดาบอะเอาไปใส่ในหินนั้นแล้วมันก็หายไปเลย
หรือว่ามันจะมีต่อหรือเปล่าแบบอีกทางหนึ่งอะ
ไม่รู้
แบบเป็นแท่นอีกแล้วก็แบบอันนู้นจะผนึกอะเพราะว่ามันมีสองสายอะไม่รู้ว่าลองไปดูกัน
เดินบ่อเดินบ่อ
เฮ้ย อะไรตกใจ
ถอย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 
เฮ้ยแล้วทำไมผมไม่เห็นมันไอ้แม่งแล้ววะ
ไม่มีนะ
มี <laughs> มันมาแบบเคลื่อนไหวแหละ
คิดไปเองหรือเปล่า
ไม่ใช่คิดไปเองตลอดเลย
เออ <chuckles>
เดี๋ยวผมเห็นแม่งแล้ว
ฮะ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ไหน
Stop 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 stop
อ๋อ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 ตรงนู้นข้างหน้าเลย <chuckles>
รอมันผ่านไปรอมันผ่านไป ผมถูกฝึกมาโดยนาวิกโยธิน
เฮ้ย
อืม
สหรัฐอเมริกา
สา
จ้าเอ๋ตะเอง
วิ่ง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 เข้าวิ่งเข้าไปเลยสหาย
Run
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
run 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 ก็ไปเลย
ดือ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 ก็แค่ไงล่ะ
ฮ่าฮ่าฉันไปก่อนยังไงล่ะ